เอาพูดสิสวัสดีจ้าพี่น้องพ้องป่ายสุขุสุขคน มื้อเช้านี่ก็จิลาบไก่แล้วจ้า อันนี้เป็นผักจ้า ลาบไก่ ลาบไก่ยายแก้ว
ลาบอกไก่
ลาบอกไก่นี่เครื่องเคียงมันถ่ายมานี่ นี่กำลังจะหั่นจ้ะ เดี๋ยวสับไก่นั่นก่อนสับไก่ยายแก้วก็ไม่ได้ไอ้นั่นดอกสับไก่เห็นมันแหลกแต่ยายแก้วบ่มัก ยายแก้วฝานนี่สิเลยคือยำเลยพี่น้อง คือให้เป็นตอนๆสิเลยจ้ะ ให้ดูตอนไก่อย่าให้ดูฝ่ามือ นู่นถ่ายไปทางนู้นมั่ง ถ่ายย้ายไปทางนู้นมั่งสิ ที่ตรงฝ่ามือกูยังเห็นเห็นเลย ลาบไก่เด้อพี่น้องเด้อ เว้าไปน้ำ ลาบไก่บ้านไอ้ลาบบ่แม่นลาบไอ้นั่นหรอกลาบอกไก่จ้ะ บ่แม่นไก่บ้านดอก ลาบอกไก่
ไม่มีอะไรให้ดูเลยอะ
เนี่ย ถ่ายมา หั่นในตอนหั่นเอ้า ถ่ายมาขึ้นไปข้างบนนู่นน่ะ ย้ายขึ้นไปทางบนนู่นน่ะอย่าให้มันเห็นเห็นเออเออตรงนั้น อย่ามันให้เห็นฝ่ามือที่ก็คือเออนี่ ไทยบ่เป็นเด้อพี่น้องไทยบ่เป็นเด็กเด็กน้อยอ่ะข่อยไทยเองยังจะเห็นกว่า เนี่ยหั่นเด้อเนี่ยพี่น้อง หั่นแล้วสับว่ายายแก้วยายแก้วว่ามักสับจ้ะ เป็นตอนๆจังซี่เลยจ้ะ คือคล้ายๆผ้าพี่น้อง มีแต่เขาผ้าหมู ผ้าไอ้หยังผ้าเนื้อผ้าหยังอ่ะแต่ยายแก้วไม่ได้ผ้าจ้ะยายแก้ว ผ้าไก่จ้ะ ผ้าไก่ แต่จริงๆมันต้องไปไปอบก่อนพี่น้องอบให้มันเป็นสุกก่อนแล้วก็มาค่อยมา คือเหมือนเรายำมาแหละ เหมือนเราไอ้ไปอบก่อนแล้วก็เอามาฝานแหละแต่ยายแก้วไม่ได้นั่นยายแก้วเดี๋ยวยายแก้วเอาไปผัดให้มันสุก ยายแก้วเอาไปผัดให้มันสุกเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย ไปย่ายไป เออทายเสร็จแล้วก็ย่ายไปย่ายมา ไปเห็นนู่นเปิดไปดูหลังบ้านเขาเนาะสต็อปไปดูหลังเขาเนาะ ตั้งกล้องถ่ายผู้ดีกว่าอีก
อีรวย
นู่นไปหน้าบ้านหน้าบ้านนู่นแล้วก็ไปหลังเขานู่น แล้วก็กลับมาที่ ที่ลาบนี้อีก ให้มันได้พอแปดนาที
บรรยากาศหน้าบ้าน ไอโชค ปังเมียวเมียว เมียวเมียว ลมเย็นมาก ตัดต้นไม้แล้ว ต้นนี้ ไอโชคนอนละ โชค ไอเดียมันทำอะไรของมันวะน่ะ เดีย ทำไรอ่ะ ฮะ พี่ฟ้าไม่ดูหนังเหรอ ไม่ดูหนังเหรอ มันมีหนังสยองขวัญเพิ่งออกอยู่ ออกในโรงเหรอ ออกเข้าเน็ตฟลิกอะ หั่นเสร็จแล้ว
มันถ่ายตรงเนี้ยถ่ายเขามาเรียกอย่างนี้ทีเดียว เนี่ยพี่น้อง ทำไมจะต้องขี้เกียจเนาะ นี่ พี่น้องอันนี้จัดจานจ้ะเนี่ย อันนี้ก็ถ่ายสิ ขี้เกียจถ่ายไหมพี่น้อง เนี่ยข่อยก็ถ่ายข่อยก็จะลงเลี้ยวๆไงสิเลยเนี่ย อย่างมันยางดอกพี่น้องมันเยื่อเอาคือคนขี้ข้านนั่นแหละ นี่ ลาบไก่นั่นแหละจ้ะเนี่ย ให้เห็นหันบ่มีผู้ใดจับกล้องให้ดอกพี่น้องข่อยก็จะถ่ายแล้วก็จินั่นจังซี่แหละ จะติดเตาแก๊สกันจะคั่ว อืม ติดเตาแก๊สกันเด้อพี่น้องเด้อ อืมพี่น้องนะ เดี๋ยวจะเอาไก่มา ข่อยเนี่ย ข่อยได้พี่น้องเลยข่อยเฮ็ดผู้เดียวได้น่ะ มันไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาตั้งไหมพี่น้อง อืม อืม ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาตั้ง ก็เนี่ยใส่ อย่าเวียนหัวเด้อ มูเจ้าอย่าเวียนหัวเด้อพี่น้องเด้อ เอาไก่ไปคั่วก่อนคั่วให้มันสุก ไก่ไปคั่วให้มันสุกก่อนจ้ะ เด้อเดี๋ยว เนี่ย เนี่ยพี่น้อง ยังไม่ทันได้ลาบไก่เลยจ้ะนาทีจะหมดแล้ว จะคั่วแล้วก็เดี๋ยวเอาไป นู่น ข่อยต้มกะหล่ำกันพี่น้อง สองแก๊สเลย อันนี้เป็นกะหล่ำต้มจ้ะ อันสองแก๊สเลยเพราะว่าอันกินดิบมั่งต้มมั่งเพิ่นว่ากินดิบหลายบ่ดีจ้ะ ผ้าไก่เด้อพี่น้องเด้อผ้าไก่ ผ้าไก่จ้า นี่จ้ะ เดี๋ยวอันนี้เกียมเครื่องเครื่องลาบเครื่องอะไรเนี่ย ต้มกะหล่ำอยู่นี่ ก็ลวนไก่เนี่ยคือให้มันสุกเด้อพี่น้องเด้อว่าให้มันสุกเด้อเนี่ยต้องให้มันสุกนะพี่น้อง เนี่ย เดี๋ยวไม่งั้นจะเราจะท้องเสีย แต่เราละไอ้นั่นไก่นั่นแล้วแหละไปพี่น้องสุกแล้วเนี่ย สุกแล้วสุกแล้ว เอามาใส่นี่เลยใส่หม้อ เอาจับดิ
มาเร็วใส่เอง
อ่ายกยกเดี๋ยวจะเขี่ยให้
น้ำด้วยเหรอ
ใส่สิแหละ เราจะได้ใส่น้ำสต๊อก กระทะไปวางไว้เดี๋ยวจะล้าง เนี่ย ใส่พี่น้อง มาเด้อมาเด้อยำเด้อเดี๋ยวก็นั่นเขาไปตัดออกเอาแต่เนื้อมัน ใส่ข้าวคั่วหรือจะแก้วหาไอ้นั่นค่ะพี่น้อง ใส่ข้าวคั่วลงไปเลยจวด ใส่หลายแล้วพี่น้องมันเป็นอันนั้นเป็นเป็นเข่า พริก มักเผ็ดก็ใส่เผ็ดเลยพี่น้องเด้อเนี่ย ไม่ได้เกี่ยมความพร้อมเลยพี่น้องใส่ปลด บีบ
น้ำโคตรเยอะ
บีบหลายแซ่บหลายจ้ะเนี่ยบักนาว จึด ใส่ไปสุ่มๆเลยได้อพี่น้องเด้อเออ ไปเลือกกินเอา มันเป็นเม็ดลงไปอือๆอะเลยน่ะข่อยว่าเนี่ยเม็ดเม็ดเม็ดบักนาว เดี๋ยวเคี่ยวออกจากน้อยก่อนว่ะ ข่อยไม่ได้เอาเม็ดออกแม่พี่น้องสร้างหัวมันเท่าเนาะ คนคุเละคุเละเลย ผ่าไก่จ้ะ เดี๋ยวก็จีเอาหอมหัวใหญ่ซัดบึ้มเลย หอมหัวใหญ่มาซัดบึ้มเลย แล้วก็น้ำปลาอันนี้ก็โซเดียมเยอะเด้อพี่น้องเนี่ย น้ำปลาใส่หลายๆเกลือชมพูไม่ได้อยู่นี่เนาะ ปกติเจ๊แก้วจะใส่เกลือชมพูน้ำเจ๊แก้วไม่ได้ใส่ดอก โซเดียมหลายเด้อพี่น้องน้ำปลาแต่บ่มีผงชูรสบ่มีอัน อันนั้นดอกจ้ะเนี่ยพี่น้องเดี๋ยวเจ๊แก้วซิมก่อนค่อยใส่หอมกระเทียม อืมแซ่บ ใส่ผักชี แซ่บแซ่บแซ่บ นี่ <laughs> สูตร สูตรว่าตายตัวแล้วนะพี่น้องนะผู้ใดชอบสมบทสมก่อนแล้วแต่เด้อเนี่ย
อร่อย
ใส่จักหน่อยนึง
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
เนี่ย เออเอานี่พริก เม็ดบักพริกใส่จักหน่อยแล้วก็คุเล่คุเล่เลยจ้ะเนี่ย คุเล่คุเล่เลยจ้านี่ แซ่บเลยพี่น้องแซ่บหลายๆเนี่ย เดี๋ยวยายแก้วจะใช้ถาดก่อน นี่